สวัสดีจ้าทุกๆคน อันนี้เป็นเรื่องของน้องสาวเพิ่นเด้เพิ่นเอามาฝากไว้ให้เป็นอุทาหรณ์กันว่าอย่าไปเฮ็ดจั่งซี้ว่าซั่นเอาจ้าน้องเพิ่นน่ะรู้จักกันกับผู้ชายประเทศอังกฤษคบหากันอยู่สองปี ผู้ชายเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นั่นล่ะก็เลยมาขอน้องมาขอก็จัดงานแต่งงานกันนี่ล่ะแต่งแล้วเขาก็เฮ็ดวีซ่าพอวีซ่าเขาผ่านเขาก็ไปอยู่อังกฤษนำกัน ไปอยู่บ่ทันโดนก็เลยท้องว่าซั่นก็บ่ได้เฮ็ดงานหยังดอกแต่ท้องก็ก็บ่อยากให้เมียเฮ็ดเนาะผัวนี่เป็นอาจารย์สอนมหาลัยเดะอืมเป็นด็อกเตอร์ก็ให้เมียท้องเมียก็เฮ็ดงานบ้านเล็กๆน้อยๆไปพอคลอดออกมาก็ไปส่งลูกโรงเรียนก็คือมีหน้าที่ดูแลเพราะว่าเพิ่นก็เบิ่งได้อยู่การการเงินเพิ่นก็ยังโอเคอยู่พอลูกคนนี้ได้สี่ปีท้องอีกบัดนี้ก็เลยเมียก็เลยบ่ได้เฮ็ดงานก็คลอดลูกออกลูกแล้วไปส่งลูกไปโรงเรียนบัดนี้เจ้าของก็ผัวนี่ก็เลยแบบว่าอยากหางานพิเศษเฮ็ดผัวก็เลยมีงานพิเศษเฮ็ดบัดผัวก็สิบ่มีค่อยมีเวลาให้เมียแล้วเดะลูกไปโรงเรียนผัวไปเฮ็ดงานเจ้าของบ่มีหยังเฮ็ดก็ขี่จักรยานเล่นบางมื้อก็จ็อกกิ้งไปพอมื้อหนึ่งก็เลยไปพ้อว่ามีบ้านหลังหนึ่งแบบว่ามันบ้านหลังนี้โดนแล้วเดะบ่มีคนอยู่เขาก็เลยแบบมีคนมาอยู่น่ะเขาก็อ่ามารีโนเวตเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เจ้าของล่ะมันเลยมีผู้ชายคนหนึ่งอุ้มแมวยืนอยู่เจ้าของนี่เป็นคนมักแมวว่าซั่นน้องสาวเราเด้อันนี้เว้าเป็นฐานเข้าใจกันเนาะเจ้าของนี่เป็นคนมักแมวก็เลยเข้าไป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 ขอจับเบิ่งแหน่แมวอะสีแบบเออสีเทาก็แปลกดีว่าซั่นเจ้าของก็ไปจับไปหยอกแมวเขาก็เลยถามแล้วว่าคุณอยู่ไสไสอิหยังซี้ก็เลยได้ได้ได้รู้จักกันพอมื้อต่อมาเจ้าของก็ไปก็ไปแล่นอีกอ่ะเพราะว่าเจ้าของนี่มักแมวแหมไปซื้ออาหารน่ะไปให้แมวเขาแหมอืมมักเลยเป็นคนมักแมวคักแต่ว่าเลี้ยงบ่ได้เพราะว่าผัวแพ้ก็เอาอาหารแวะไปให้เขาไปดูดูบัดนี้ก็เลยได้รู้ว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นพ่อฮ้างเขาเลิกกันกับเมียโดนแล้วล่ะได้ลูกนำกันผู้หนึ่งก็อยู่ลูกเขาก็ใหญ่แล้วน้องเจ้าของตอนที่หุ้ยน้องเจ้าของนี่อายุสี่สิบพอดีแต่ผู้ชายที่ไปพ้อกันนี่เขาอยู่วัยสี่สิบห้านึงเด้กะพอจากมื้อนั้นมาที่เว้าเรื่องแมวบัดนี้ก็เริ่มเจ้าของมื้อมื้อมื้อเสีย อ่ามื้อสิว่าที่ไปนำกันก็คือผู้ชายเจ้าของแล่นบัดนี้ เขาเห็น เขาก็เลยบอกว่าแซวประมาณว่าไปนำแหน่จั่งซี้นะก็เออเขาก็คือแบบเขาเตรียมไว้แล้วรองเท้าเขา เออเจ้าของก็ไปแล่นไปนำกันก็เลยเริ่มแบบรู้จักกันมากขึ้นแหมก็เฮ็ดอยู่จั่งซี้ยามผัวไปสิบ่ไปแต่เสาร์อาทิตย์ ที่แบบว่าผัวกับลูกอยู่เจ้าของก็สิไปจั่งซี้ตลอด ไปไปมามาบัดนี้ความที่ว่ามันอยู่นำกันตลอดเขาก็เริ่มเชิญแบบว่า เขาไปนั่งกินกาแฟในบ้านเพราะว่าเจ้าของก็จะว่างยาวเดะจนกว่าว่าจะบ่ายสองที่จะไปรับลูกก็ไปนั่งกินกาแฟนำกันไปนั่งคุยบางเทื่อก็ไปนั่งเบิ่ง ที วี อยู่บ้านเขาแหมคือแบบว่าเขาก็เป็นบ่าวเนาะก็บ่าวตั่วเมียบ่ได้อยู่นำเนาะแบบว่าเขาเลิกกันแล้วนะเลิกอีหลีแล้วเขาก็เฮ็ดงานแบบว่า เขาก็เฮ็ดงานแบบออนไลน์ได้จั่งซี้นะเป็นเฮ็ดพวกคือจั่งว่าเป็นพวกพวกนักลงทุนพวกเทรดหุ้นอิหยังซี้ล่ะก็เลยได้ไปนั่งไปกินกาแฟแล้วก็กินอาหารไปมามาคนเรามันอยู่นำกันเนาะอยู่นำกันจั่งซี้แล้วก็ปกประกอบกับว่ากับผัวนี่ผัวก็บ่ค่อยเฮ็ดการบ้านเดะแล้วมาแล้วก็เมื่อยแล้วความที่ว่ามันอยู่นำกันโดนเจ้าของก็ดูแลลูกก็เมื่อยก็คือแบบว่าเรื่องจั่งซั้นก็แบบ เพิ่นบอกว่าเดือนหนึ่งก็บ่พ้อกันพอเที่ยว่าซั้นอือปีหนึ่งนี่โอ๊ยได้อั่นปีหนึ่งได้อยู่นะห้าเที่ยว่าซั้นก็เลยพ้อกับผู้ชายคนนี้มันกินอาหารมันอยู่นำกันตลอดเนาะไปไปมามันก็ spark ตั่วมันก็เลยเกิดการว่าได้เสียกันเออได้เสียกันได้มีแรงนำกันแหมหมู่เจ้าเออบาดนี้พอมันได้จั่งซี้แล้วก็เริ่มมาดูแล้วบ่ติดใจเนาะติดใจของแซ่บเนาะบัดนี้ก็เริ่มมาดูแต่ว่าเสาร์อาทิตย์ก็จะบ่มาผัวนี่ก็บ่สงสัยบ่หยังเลยเดะก็จนว่าบัดนี้มีมื้อหนึ่งผัวก็เลยว่าผัวเจ้าของนี่มันต้องไปประชุมอยู่เมืองอื่น เจ้าของก็เลยโอเค ไปประชุมเมืองอื่นก็ไปไปจักมื้อว่าซั้นผัวว่าไปสองมื้อผัวไปนอนค้างเดะเจ้าของก็เลยอ้าวมันเป็นโอกาสอันดี เจ้าของก็เลยมาเจ้าของก็เลยมาหาอ่าส่งลูกไปโรงเรียนแล้วเจ้าของก็มาหาผู้ชายพอมาหาผู้ชายแล้วบัดนี้มื้อนั้นลูกลูกบ่สบายครูโทรหาครูโทรไปบ้านเลาบ่เอามือถือไปแหมเลาโทรไปบ้านผัวก็โทรหาก็บ่นี่บัดนี้ก็บ่รับก็โทรโทรหา เขาก็โทรหาก็บ่มีผู้ใดรับโทรศัพท์ เขาก็เลยโทรหาพ่อแม่ผู้ชายพ่อแม่ผู้ชายก็เลยได้ไปรับหลาน ไปรับหลานแล้ว คือแบบ เอาไปเอาไปหาอยู่บ้านก็บ่เห็น เขาก็เอาไปไว้บ้านเขา เขาก็ส่งข้อความไปในโทรศัพท์แหม บาดนี้พอเจ้าของกลับมาจากบ้านผู้ชายก็คือไปอยู่ไปกินนำเขาแล้วก็เลยรู้เจ้าของก็เลยไปเอาหลาน พอไปเอาหลานแล้วบัดนี้ มื้อนั้นย่าเพิ่นนั่งอยู่กับหมู่เขาไปเอาเขาไปเอาลูกอั่นย่าก็นั่งมีมีคนมาเล่นนำย่า หมู่เจ้าเชื่อบ่ คนที่มาเล่นนำย่าเป็นคนที่บ้านข้างๆบ้านข้างๆกัน กับอีนางอันนี้ เออ เขาเลยเห็น ตอนแรก หล่อนหล่อนก็บ่ได้สนใจเดะ หล่อนบ่ได้สนใจเพราะว่าหล่อนก็ไปโฟกัสแต่ลูกก็เอาลูกไป บาดนี้พอหล่อนออกไปล่ะ เขาเลยเว้าให้ย่าฟัง ย่าน่ะก็เลยมาจอบ ย่าเลยมาจอบย่ากับปู่มาจอบมาจอบก็เห็นอีหลีเพราะว่าคนเรามันบ่รู้เนาะว่าเขารู้เรื่องเจ้าของ พอเห็นแล้วบัดนี้ เขาก็เลยบอกกับลูกชายเขา ตอนแรกลูกชายก็บ่เชื่อลูกชายก็โวยวายย่าก็บอกให้ไปจอบคือกัน ไปจอบก็เห็นอีหลีแล้วอืม บาดนี้ ผัวน่ะเขาก็ คือแบบเขาเป็นคนที่แบบว่า ควบคุมอารมณ์ได้หลาย เขาบ่เว้าพอผู้หญิงมาบ้านนี่เขามาเว้ากับผู้หญิงเลย เขา เขาบอกเขาเห็นเสร็จจากตอนแรกเจ้าของก็โวยวายเถียงก็เป็นหมู่รู้จักกันจั่งซั้นจั่งซี้เสีย เขาก็เลยเอาเลย เอานี่ให้เบิ่งย่าก็ถ่ายรูปไว้นี่เนี่ยเธอไปว่าแม่นซุมื้อที่ฉันไปเฮ็ดงาน บาดนี้ผัวก็เลยบอกว่า ให้หย่า หย่าถ้าเธอบ่กลับไทยเธอก็ไปอยู่กับคนนั้นหรือว่าเธอจะไปไสก็ไปแต่ว่าบ่ให้เธออยู่นำแล้ว ฉันเนี่ยจะบอกแม่พ่อแม่เธอ เขาก็โทรมาเว้า เขาโทรมาเว้าเขาก็เป็นแบบว่าให้คนอื่นเขียนให้น่ะแหมอืมเขาเป็นอาจารย์เนาะก็เขียนให้ว่านี่ลูกเธอเป็นพฤติกรรมจั่งซี้จั่งซี้แหมเออ ก็เว้านี่ บอกบอกทางนี้ล่ะมาบอกเอื้อยบอกหยังทางนี้ล่ะ เขาก็เลยให้เลือกว่าสิกลับไทย หรือว่าถ้าสิกลับไทยเขาสิส่งค่าตั๋วค่านี่ให้แล้วเขาจะแล้วเขาจะบ่ให้หยังเดะเขาจะให้แต่ค่าค่ารถค่าหยังมาเพราะว่าเจ้าของผิด เขาจะให้มาแค่สามพันปอนด์นอกเขาจะบ่ให้อิหยังเลยเออเพราะเขาจะเอาลูกไว้เพราะว่าเธอผิด เจ้าของก็เลยแบบว่าไปบอกกับผู้ชายคนนี้ล่ะ เจ้าของก็ไปเว้ากันกับเขา ว่าผัวฉันรู้แล้วตอนนี้จั่งใดจั่งใดนี่ ผู้ชายคนนี้ก็เลยว่าเออเธอมาอยู่กับฉันซะ ก็เลยได้หย่ากัน ลูกนี่เขาก็เอาบัดผู้ชายก็เอา เขาก็บ่ให้พ่อลูก เขาบ่ให้ใกล้บัดนี้เจ้าของมาอยู่กับผู้ชายผู้นี้ ต้องออกไปเฮ็ดงาน ต้องไปลำบาก แล้วเขาเขาก็บ่จดทะเบียนบ่หยังให้เดะ แต่ไปอยู่แต่ดีว่าเจ้าของน่ะอยู่หั้นเจ้าของได้เป็นแบบคนอันนี้ของเขาแล้วแหม บัดนี้ ผู้ชายนี่ ตอนแรกๆอะที่ว่าบ่ได้อยู่นำเขาอะ มันก็ดีอยู่เดะที่ว่ามาหากันแล้วก็แบบแซ่บกันมันก็ดีอยู่แบบพออยู่นำเขานี่ รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ก็เป็นคนเจ้าชู้แหม แล้วทุกอย่างนี่แบบน้องเจ้าของก็ต้องไปเฮ็ดงาน ทุกอย่างก็ต้องได้หาร เพราะว่าค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำค่าไฟค่ากินดีแต่ว่าค่าบ้านนี่เขาซื้อเขาซื้อมาเงินสดก็เลยบ่ได้บ่ได้หารค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่ากินทุกอย่างหารเบิดเลยบอกว่าซุมื้อนี้ลำบากหลายเราไปหาลูกเขาก็ทันให้ไปหาเดะ เขาบอกบ่ให้ใกล้เพราะว่ามันเกิดขึ้นมานี่สี่เดือนเนี่ยห้าเดือนได้ไปจอบเบิ่งลูกได้ไปจอบอยู่โรงเรียน แล้วก็ไปเขาเห็นบ่ได้เดะเพราะว่าว่าซั่นเขาก็สิแบบว่าอันนั้นแหม ว่าซั่นเขาก็สิบ่ให้พ้อลูกเขาสิเอาลูกหนีเขาบ่ให้ใกล้เลยเพราะว่าเจ้าของอะผิดแหม เพราะเจ้าของมีเรื่องจั่งซี้แหมซั้นเขาก็สิแบบว่าให้คุยกับทนายเขาอย่างเดียวเลยเจ้าของเป็นจั่งซี้จั่งซี้เห็นไหมว่า ก็ได้ไปจอบเบิ่งลูกอยู่ข้างรั้วโรงเรียน ก็ไปหาลูกก็บ่ได้อืม ไปนี่ต้องบ่ให้ลูกเห็นเดะเพราะว่าบอกกับผัวไว้ เลาก็เลยมาเว้าว่าโอ้ยชีวิตน้องเพิ่นแบบว่าจากดีๆแหมจากว่าผัวบ่เฮ็ดหยังอยู่บ้านสบายสบายแล้วนี่ล่ะความมันเหงาหลาย คันมื้อนั้นว่าคันมันบ่ไปทักเขามันบ่ไปสะออนแมวเขาแต่ว่าเพิ่นว่าน้องเพิ่นเป็นคนสะออนแมวแต่ใดมักตอนมันอยู่ไทยมันก็ซื้อมาตัวละหมื่นก็ซื้อมาเลี้ยงว่าซั้นนี่ล่ะสะออนมักหลายแต่ว่าผัวน่ะแพ้ก็เลี้ยงเลี้ยงบ่ได้หั้นล่ะ ญ้อนแมวนี่เปลี่ยนชีวิตว่าซั้น คันบ่มีแมวนี่ชีวิตก็บ่เปลี่ยนเนาะ เอาอันนี้ข้อยก็มาเว้าให้กันฟังเด้อก็ฝากกด Subscribe กดไลก์กดแชร์เด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้าที่เบิ่งกันที่มักกันขอบคุณจ้า